เพราะอะไร ทำไมคนคนหนึ่งถึงได้กลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านขึ้นมาได้ ดวงดี เวลาที่เหมาะสม ทัศนคติความคิดผลิตภัณฑ์คุณภาพหรือว่าทีมงาน ก่อนที่เราจะไปฟังเฉลยพร้อมกัน ก่อนอื่นอยากจะให้ทุกคนลองคิดตามกันก่อนนะคะว่า สมมติว่าในวันนี้คุณได้รับเงินเดือนแบบฟรีๆเลยนะคะ ได้แบบฟรีๆเข้ากระเป๋าของคุณเป็นจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท แล้วปรากฏว่ามีคนขโมยเงินของคุณไปเป็นจำนวน สิบ บาท ซึ่งทำให้เงินของคุณเหลือเพียง แปดหมื่นหกพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณคิดว่าสิ่งที่คุณจะทำณขณะนั้น ถ้าให้เลือกระหว่างการตามล่าคนคนนั้นอย่างสุดกำลัง จนกว่าพระอาทิตย์จะตกดิน กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือ ช่างมันซะ ช่างหัวมันก็แค่เงิน สิบ บาทอะ ถือว่าทำบุญทำทานก็แล้วกัน เพราะชีวิตของเราก็ต้องเดินต่อไป ตั้งใจทำมาหากินต่อดีกว่า คุณจะเลือกข้อไหนกันคะ แน่นอนว่า เงินนอกจากจะได้มาฟรีแล้ว แถมยังต้องเสียไปอีก สิบ บาท คนส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกเส้นทางที่สอง ซึ่งเป็นเส้นทางที่สบายกว่าอยู่แล้ว จริงไหมคะ จะเสียเวลาทั้งวันเพื่อเงิน สิบ บาททำไม มันเหนื่อยอ่ะ เราจะเหนื่อยไปทำไมกัน งั้นทีนี้ลองมาดูตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ สมมุติว่าในแต่ละวัน คุณได้เงินจากธนาคารแห่งหนึ่งเข้าบัญชีเป็นจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ซึ่งจะมีให้คุณใช้แบบนี้ทุกวันตลอดทั้งชีวิต แต่มีข้อแม้อย่างเดียวก็คือ หากในแต่ละวันคุณไม่ได้นำเงินก้อนนี้ไปลงทุนหรือว่าทำอะไรเลย ในแต่ละวันเงินจำนวนก้อนนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ในทันที และคำถามต่อมาก็คือ ถ้าคุณรู้แบบนี้ คุณจะยอมเสียเงินแม้แต่บาทเดียวหรือไม่ หรือว่าคุณจะทำทุกอย่างเพื่อใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา ก็จะเห็นได้ว่าพอเป็นเหตุการณ์แบบนี้ คำตอบก็กลับตาลปัตรกับเหตุการณ์แรกโดยสิ้นเชิง เพราะเหตุการณ์ที่สอง ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบใช้เงิน มันก็เหมือนกับทิ้งเงินในแต่ละวันไปโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งธนาคารที่ว่านั้นได้จ่ายให้คุณตั้งแต่คุณถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วก็คือธนาคารเวลานั่นเองค่ะ เพราะในแต่ละวันคุณจะได้รับเวลาเป็นจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที และแล้วก็มาถึงคำเฉลยกันสักทีนะคะว่า ไอ้เจ้าหนึ่งคำที่ว่าจะทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านขึ้นมาได้ นั่นก็คือการใช้เวลาที่มีของคุณในแต่ละวันเป็นจำนวน แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีไปกับคำว่า leverage นั่นเองนะคะ โดยไอ้เจ้า leverage นี้หมายถึงพลังทวีค่ะ ถ้าหากว่าคุณยังนึกภาพไม่ออกก็ให้ลองนึกถึง เวลาที่คุณจะเคลื่อนย้ายของหนักๆสักชิ้นหนึ่งด้วยมือสองข้างของคุณ มันอาจจะหนักจนแบบแทบจะยกไม่ไหว หรือว่าถ้ายกไหวก็จะปวดหลังจะมีอาการปวดหลังนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณเอาชะแลงมางัดของชิ้นนี้ โดยใช้แรงจากสองมือของเราเหมือนเดิม แต่คุณจะพบว่ามันสามารถช่วยเราเคลื่อนย้ายของหนักๆชิ้นนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก็ใช้แรงน้อยลง ฉะนั้นค่ะ ความหมายของคำว่า leverage ก็คือการทำงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด โดยใช้การออกแรงน้อยที่สุด โดยการใช้พลัง leverage นั้น มีอยู่ด้วยกันหลายรูปแบบหลายวิธี ตัวอย่างเช่น วิธีที่หนึ่ง การใช้เงินค่ะ การใช้เงินในการ leverage ตัวอย่างของพลังทวีของการเงินที่เราคุ้นเคยก็คือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ด้วยเงินของธนาคาร ซึ่งปกติแล้วเนี่ย หากเราต้องการที่จะซื้ออสังหาสักชิ้นหนึ่ง เราคงไม่ได้กำเงินเป็นล้านๆเพื่อที่จะซื้อด้วยเงินสดจริงไหมคะ แต่สิ่งที่เราทำก็คือการใช้เงินดาวของเราประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็ยื่นขอกู้แบงก์ ซึ่งอาจจะได้เครดิตราวๆ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือดีกว่านั้นก็อาจจะได้ถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ซึ่งก็เท่ากับว่าการที่เราจะครอบครองกรรมสิทธิ์ในอสังหานั้น เราไม่จำเป็นที่ต้องรอเก็บเงินให้ถึงล้าน ก็สามารถครอบครองได้เช่นกัน วิธีที่สอง คือ Marketing ค่ะ Marketing Leverage ในปัจจุบันเนี่ยการทำการตลาดออนไลน์นั้นสามารถเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็ว และต้นทุนก็ไม่ได้สูงมากเท่ากับการตลาดแบบออฟไลน์แบบเดิมๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณเรียนรู้ที่จะใช้โฆษณาออนไลน์อย่าง Google AdWords หรือว่าอาจจะเป็น Facebook Ad ก็ได้ค่ะ คุณจะพบว่าเครื่องมือเหล่านี้สามารถช่วยให้สินค้าหรือว่าบริการของคุณนั้นเข้าถึงผู้คนได้เป็นจำนวนมาก อาจจะเข้าถึงผู้คนเป็นหมื่นเป็นแสนหรือว่าเป็นล้านคนก็ได้นะคะ ในขณะที่ตัวเรานั้นไม่จำเป็นที่ต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือโฆษณาออนไลน์เหล่านี้มันทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และก็ เจ็ด วันนะคะ คือมันไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยก็ว่าได้ ต่อมาวิธีการที่สาม คือคนค่ะ ในตอนต้นเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในแต่ละวันนั้นเรามีเวลาอยู่อย่างจำกัด ไม่ว่าจะใครก็เกิดมาบนโลกใบนี้ต่างก็มีเวลาติดตัวกันมา แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาทีเท่ากัน ไม่มีใครได้มากหรือว่าได้น้อยไปกว่ากัน แต่คุณสามารถใช้เวลาในแต่ละวันได้มากขึ้นด้วยการซื้อเวลาจากคนอื่น หรือจะเรียกได้ว่าการจ้างคนอื่นมาช่วยทำงานแทนคุณนั่นเองนะคะ เพื่อที่คุณนั้นจะได้ไปทำงานที่มันสำคัญกว่าและก็มีแต่คุณเท่านั้นที่สามารถทำมันได้ คนอื่นทำแทนไม่ได้ ดังนั้นงานไหนที่คนอื่นสามารถทำแทนคุณได้ เมื่อเทียบกับค่าตัวค่าแรงแล้วเนี่ย เราจ่ายค่าแรงน้อยกว่าตัวเราเอง คุณก็ควรที่จะแบ่งเงินก้อนนั้น เพื่อไปซื้อเวลาของคนอื่น เพื่อให้คุณมีเวลาเหลือไปทำสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนั่นเอง ต่อมาวิธีที่สี่คือ System ค่ะ ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีนั้น ข้อดีก็คือมันสามารถช่วยให้ชีวิตของเราสะดวกมากยิ่งขึ้นและเราก็ใช้เวลาและก็ใช้แรงน้อยลง แต่ได้ผลลัพธ์มากยิ่งขึ้น ไอ้ system หรือว่าระบบที่ว่านี้นะคะ แทบจะมีอยู่ในทุกๆที่ทุกๆเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจ หรือว่าชีวิตประจำวันของคุณเลย อย่างเช่น การใช้ระบบทำบัญชีออนไลน์ การใช้ระบบการจัดการกับอีเมล การใช้ระบบในการจัดการตารางปฏิทินในแต่ละวัน การใช้ระบบในการสร้างทีมงานที่ทำให้เขาสามารถทำงานได้เป็นสัดเป็นส่วนมากยิ่งขึ้น และนี่ก็คือตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นที่เหล่าบรรดาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเขาใช้กัน เพื่อที่จะนำพาตัวเองและธุรกิจให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้น เพราะเพียงลำพังแค่ตัวคุณคนเดียว การที่จะคว้าเงินล้านได้ มันสามารถทำได้ แต่อาจจะต้องใช้เวลามากขึ้น แต่ในขณะที่การใช้พลังทวีเข้ามาช่วยนั้น มันจะทำให้คุณสามารถคว้าเงินล้าน คว้าเงินร้อยล้านพันล้านได้แบบง่ายๆ และก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ